โหรวสุ เผยดวงเมืองแบบนี้ นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้ แกนนำรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดิมแน่นอน โหรวสุ เผยดวงเมืองแบบนี้ นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้ แกนนำรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดิม หากประยุทธ์จะอยู่ต่อ ก็จะไม่ได้อยู่ต่อโดยวิธีการเลือกตั้ง ศิลปวัฒนธรรม ในเครือมติชน จัดสโมสรศิลปวัฒนธรรมเสวนา ชะตาเมืองเรื่องดวงดาว นายวสุวัสดิ์หรือโหรวสุ ได้วิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมือง ตามหลักโหราศาสตร์ ได้กล่าวตอนหนึ่งว่า หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อ ก็จะไม่ได้อยู่ต่อด้วยวิธีการเลือกตั้ง ถ้ารู้ตัวเองควรรีบหาทางลงสวยๆดีกว่า แกนนำรัฐบาลไม่ใช่พรรคเดิมแน่นอน และดวงเมืองแบบนี้ นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้ และถ้ามีอะไรที่จะทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปตามแบบที่ควรจะเป็น ก็จะมีกลุ่มตุลาการ ผู้พิพากษาที่จะทำให้สังคมไขว้เขว โหรวสุยังเคยออกมาทำนายดวงเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้ว่า เมืองดวงปีนี้เมื่อดูจากดวงเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ คือการยุบสภาและมีการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสี่เดือนแรกของปี ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน เรียกว่าจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น ผมคิดว่าจะเกิดการเลือกตั้งขึ้นไม่เกินเดือนพฤษภาคมแน่นอน ส่วนผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไร ผมมองว่าไม่ใช่ขั้วเดิมแน่นอนที่จะได้มาเป็นรัฐบาล แต่ปัญหาสำหรับการเมืองนั้นก็คือการครองอำนาจ เพราะดวงเมืองชี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ว่าขั้วไหนได้เข้ามาเป็นรัฐบาลจะมีอายุไม่ยืนแล้วจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่ง สาเหตุอาจจะมาจากเพราะ หนึ่ง อาจจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง อาจจะมีการสั่นคลอนทางการเมือง หรือมีการปรับเปลี่ยน มีการกระทำอะไรบางอย่าง ซึ่งถามว่ามีแนวโน้มจะเกิดรัฐประหารไหม ผมมองว่าต้องเรียกเป็นอีกแบบหนึ่ง คือมีการยึดอำนาจกันจากกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มอำนาจเก่า โดยใช้เหตุผลทางการเมือง หรือวิธีการที่แปลกใหม่ ที่แตกต่างไปจากเดิมที่เคยทำมาตลอด ไม่น่าใช้วิธีเดิมๆอีกแล้ว ในการให้ทหารทุบโต๊ะแล้วยึดอำนาจ ไม่มีแล้ว อาจจะใช้วิธีการทางศาล หรือใช้ข้อกฎหมายทางรัฐธรรมนูญ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ที่เขาทำขึ้นมา เปิดช่องล้มรัฐบาล พูดง่ายๆ แค่ สองร้อยห้าสิบ สว ก็มีส่วนทำได้แล้ว ในการจะทำอะไรก็ตาม หรือกลไกต่างๆ ก็ยังมีอยู่อีกมากในรัฐธรรมนูญ สิ่งที่โหรวสุเตือน ให้รับมือคือมีเกณฑ์ที่บุคคลสำคัญจะเสียชีวิต แต่ไม่ได้เสียชีวิตแบบปกติ อาจจะถูกลอบสังหาร เช่น ถูกทำให้ตายให้เป็นอุบัติเหตุ หรือถูกค้นพบว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ดวงเมืองนั้นมีเกณฑ์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้ โดยจะเริ่มมีผู้ใหญ่ในบ้านเมือง หรือคนที่มีตำแหน่งทางการเมือง หรือคนที่มีชื่อเสียง พูดชื่อไปทุกคนในสังคมรู้จัก เสียชีวิต แต่จะเป็นการเสียชีวิตแบบไม่ปกติ เขาบอกว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อุบัติเหตุ อาจจะมีการค้นพบภายหลังว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ อันนี้ต้องรอดู เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้ ไปจนถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด